สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nonnoi เกมมิ่งนะสำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงสกิลสวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nonnoi เกมมิ่งเราอยู่กับเกม Undecember กันเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ Nonnoi จะมาแนะนำสกิลโจมตีรุนแรงสาหัสลิงก์กับตะขอลวงตานะจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปดูกันนะครับก่อนอื่นก็มาดูที่ตัวสกิลโจมตีรุนแรงสาหัสก่อน ความสามารถของมันเนี่ยก็คือจะอัญเชิญค้อนออกมาสร้างความเสียหายกายภาพแก่ศัตรูจำนวนมาก เมื่อโจมตีทุกๆเวลาหนึ่งจะถูกแทนที่ด้วยค้อนยักษ์และสร้างความเสียหายรุนแรงนะครับ ตอนแรกที่สกิลเนี้ยมันจะมีแท็กโจมตีวงกว้างจู่โจมกายภาพโจมตีรุนแรงแต่ทีนี้เนี่ยเราเอา Awake บอกเกิดเพื่อเอาแท็กระยะใกล้เพิ่มเข้ามาเนาะเป็นลักษณะขอบเขตวงกว้าง ความเสียหายกายภาพ 900% นะเยอะนะครับ ใช้อาวุธ 2 มือความเสียหาย critical บวก 100% เนาะอันนี้ก็แรงมาก อาวุธอื่นๆก็ลดหลั่นกันไป พลังเกิดสถานะผิดปกติควบคุมบวก 45 อันนี้ก็คือมีโอกาสเกิดติดมึนงงหรือ stun ได้เนาะ เกิดโจมตีรุนแรงสุดขีดได้ทุก 2.5 วินาที อันนี้ก็คือจะเป็นค้อนเฉียง เมื่ออัพเป็นตำนานก็จะได้ขอบเขตวงกว้าง ความเสียหายวงกว้าง แล้วก็ขยายความเสียหายวงกว้างเนาะ จะเห็นว่าสกิลนี้เนี่ยเน้นเป็นเรื่องของวงกว้างเป็นหลักนะ ความสามารถหรือว่า zodiac ที่เกี่ยวกับวงกว้างด้วยก็จะดีนะครับ ผมเอาไว้อย่างที่บอกว่าเพิ่มแท็กระยะใกล้แล้วก็ขยายความเสียหายระยะใกล้อีกนิดหนึ่งเนาะ ถัดมามาดูตะขอลวงตากัน อันนี้ก็จะเป็นสกิลที่ขว้างตะขอออกไปสร้างความเสียหายกายภาพแก่ศัตรู ศัตรูที่โดนโจมตีเนี่ยจะถูกดึงมาด้านหน้าของผู้ร่ายนะครับทำไมถึงเอามาลิงก์กัน เพราะว่าจากที่บอกว่าสกิลโจมตีรุนแรงสาหัสเนี่ยมันระยะค่อนข้างสั้นเนาะ ก็เอาตะขอลวงตาเนี่ยดึงเข้ามาใกล้ๆ แล้วก็จะได้ลงค้อนทีเดียวเลยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของขอบเขต ตะขอนะครับ อันนี้ก็สามารถเพิ่มขึ้นได้ เพิกเฉยค่าหลบหลีกศัตรูก็คือไม่สนเลยนะ ดึงมาหมด เมื่อโดนเป้าจะดึงศัตรูมาอยู่ที่หน้าผู้ร่าย โดนเอฟเฟกต์ขัดขวางแก่ศัตรูที่ถูกดึงเป็นเวลา 4 วินาทีนะครับ เอฟเฟกต์นั้นก็จะเกิดเรื่องของการเปราะบาง ก็คือลดความเร็วเคลื่อนที่ ลดความเร็วโจมตี แล้วก็ลดความเร็วการร่าย แล้วก็ศัตรูที่ถูกดึงคุ้มกันการดึงเข้าหาและการผลักนาน 4 วิ อันนี้ Nonnoi Awake บอกเกิดเพิ่มจำนวนขอบเขตจู่โจม แล้วก็ความเสียหายวงกว้าง ทีนี้เนี่ยมาดูรูนลิงก์กันบ้างนะครับ เนื่องจากว่าโจมตีรุนแรงสาหัสเนี่ยมันเป็นแท็กโจมตีรุนแรงนะ เราก็จะใช้โจมตีรุนแรงจดจ่อได้ ได้ความเสียหายวงกว้างกับความเร็วโจมตีนั่นแหละ ยิ่งตีซ้ำๆก็จะยิ่งตีเร็วตีแรงนะครับถัดมาก็รูนลิงก์เข้าใกล้ อันนี้ก็คือยิ่งใกล้ยิ่งขยายความเสียหายนะครับ สูงสุดนี่ 45% เลยนะ มันก็จะคอมโบกับตะขอลวงตานะ ดึงเข้ามาใกล้ๆนะ แนบเนื้อเลย แล้วก็ ซัดค้อนเข้าไปโป้งโป้งโป้งไป ถัดไปเป็นโจมตีฉับไวนะ ตีเร็วแล้วแอนิเมชันมันไวนะ เวลาเดินมันก็สามารถที่จะกระยึกกระยักได้ไวนะครับ ไม่หงุดหงิดเวลาฟาร์ม ลิงก์มรสุมมนตาทั้ง2 skill เลยนะ skill ทั้งคู่เป็นจู่โจมนะครับ อีกอันสุดท้ายก็จะเป็น rune link ขยายความเสียหายระยะใกล้นะครับ ก็ขยายได้เยอะสุดแหละ เน้นแรงนะ ไม่เน้นถึก damage รวมอยู่ที่ประมาณ 110 ล้านนะครับ ก็ส่วนตะขอลวงตาเนี่ยอยู่ที่ 10 ล้าน อันนี้ตะขอลวงตาก็พูดถึงนิดนึงนะครับ เอฟเฟกต์วงกว้างเพื่อที่จะทำให้ตะขอเนี่ยดึงได้ไกลขึ้นนะครับถัดไปนะครับใส่ไม้ตายเนาะทั่วไปเนาะปลองดองดูดเลือดนิดนึงนะครับ ก็คือตะขอลวงตาเนี่ยมันหา rune link ใส่ไม่ค่อยได้นะ แล้วก็โอเค ตัดขาดใส่ได้ก็ใส่โอกาสเกิดเลือดออกแล้วก็เอฟเฟกต์ตัดขาดนะครับ เอฟเฟกต์ตัดขาดทำอะไรได้ก็คือจะลดความเร็วเคลื่อนที่ แล้วก็ขยายความเสียหายที่ได้รับขณะเลือดออกอีก 12% ยังไม่ได้อัพเป็นตำนานเลยนะ เลเวลก็ยังไม่เต็มนะเขินจุง เดี๋ยวเราไป test หุ่นฟางกันดีกว่าเนาะ อันนี้เราจะเข้าไปแนบมอนเลยนะ เพราะว่าเราจะได้เอฟเฟกต์ rune link เข้าใกล้ด้วยนะครับ โอ้ยแต่เราเห็น damage จะย้ายไปสายอื่นได้ไหมเนี่ย อ๋อ ก็จะเห็นว่าขอบเขตตะขอเนี่ยก็จะค่อนข้างเกือบไปถึงสุดจอเลยนะครับ นี่ถ้า awake อีกอันนึงเนี่ยไปสุดจอแน่นะ แต่ว่ามันจะไม่มีตัวตะขออันที่1กับอันที่5นะครับ มันจะออกแค่3อันเนาะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะ Nonnoi ด้วยความสงสัย Nonnoi ขอ awake อันนี้แล้วกัน อยากรู้ว่าเป็นยังไงนะ ก็ออกมา5อันก็ดีครับ กว้างขึ้นนะ เวลามอนมันมาเป็นกลุ่มเราก็ดึงมารวดเดียวเลย แต่มอนที่ตีไกลๆเนี่ยบางทีมันดึงไม่ถึง น้องมองอย่างนี้ ขนาดกว้างแล้วนะ ยังดึงไม่ถึงเลย damage ลดหลั่นลงมาแล้วนะครับ จากการที่เรากด buff ได้จำกัดเนาะ damage ต่อวินาที 520 ล้านนะครับ damage ส่วนใหญ่ก็มาจากโจมตีรุนแรงสาหัสครับ ตะขอลวงตาเป็นกิมมิค ดึงให้มาทุบใส่ ถัดไปก็มาดูตัวลูกเทพกันนิดนึงนะ Nonnoi เลือกใช้คาสโตเหมือนเดิมนะ สายกายภาพก็ใช้คาสโตนะครับ เลโอเพิ่มความเร็วโจมตีนะครับ ก็ถือว่าดีนะ แล้วก็สไปก้าโอกาส 5% เพิ่มความเสียหายเป็น 2 เท่านะครับ ถัดมามาดูแนวทางการอัพโซดิแอคกันนิดนึงนะ ไปกันไวๆเหมือนเดิมนะครับ กลุ่มดาวที่1ก็อัพตามนี้เลยนะ ด้านล่างนะครับ กลุ่มดาวที่2 เหมือนเดิมเลยนะ ป้องกันนะ ใครเคยดูอยู่แล้วนะครับ ก็จะอัพตามนี้เลย คิดว่าเป็นดีที่สุดแหละสำหรับกายภาพนะครับ หรือโจมตีระยะใกล้นะ ก็จะอัพแบบนี้ตลอด กลุ่มดาวที่3 อัญมณี อัพด้านบนนะครับ กลุ่มดาวที่4 อันนี้ผมอัพยั้งมาแค่เท่านี้เนาะ แล้วก็มาอัพเมื่อโจมตีได้ความเสียหายแทนนะ ลองปรับดูเหมือนเดิมครับ อัพ8อัน เพราะว่าจะเอาเลือด 12% กลุ่มดาวที่ 5 ครับ อัพ ความสว่างและความมืดนะ แถวล่างหมดเลย แล้วก็ข้ามมากลุ่มดาวที่ 6 ครับ อัพเนเมล่านะ เราอัพแค่แถบล่างนะครับ เอาความเสียหาย critical นะ ความเร็วโจมตีไม่ได้อัพนะ เพราะว่าจริงก็เร็วอยู่แล้วนะ เอาไปอัพอย่างอื่นแทนนะครับ กลุ่มดาวที่ 6 อยู่นะครับ นำพา เอาพลังชีวิต ความเสียหายกายภาพ แล้วก็ลดความเสียหายกายภาพเนาะ อย่างที่บอกว่า ถึงแม้ว่าตะขอดึงมาแล้วมันจะลดความเร็วโจมตีของมอนเนี่ย แต่เราก็ต้องเน้นถึกไว้หน่อยนะครับ สำหรับบิวนี้ กลุ่มดาวที่ 7 กลิ่นหอมนะครับ อัพตามนี้เลย เมื่อ critical ความเสียหายบวก 40% แล้วก็อัพอีก 2 แต้มข้างล่างตรงนี้ ความเสียหายกับความเร็วโจมตี เอาไว้สักหน่อย ยังอยู่ที่กลุ่มดาวที่ 7 อยู่นะ Nonnoi มาอัพรอนะครับ ความเสียหายกายภาพ แล้วก็ลดความเสียหายกายภาพนะ ดูค่อนข้างกังวลนะ ดึงมอนเข้ามาใกล้ๆแล้วกลัวตายนะครับ ก็จะอัพ node ที่ลดความเสียหายเยอะนิดนึง กลุ่มดาวที่ 7 หนอนแมลงนะครับ อัพตามนี้ครับ ความเสียหายวงกว้าง 30% ความเสียหายระยะใกล้ 30% นะ เมื่อมี stat 200 นะครับ แล้วก็ความเสียหาย 40% เมื่อ all stat 200 เนาะ กลุ่มดาวที่ 8 ครับ ก็ดาบ2มือ อัพตามเดิมเลยนะ แนวนี้เลยครับ นะ น่าจะเป็น ดีสุดแหละ นะ สำหรับโรคระบาด มาส่วนนักล่านะครับ ก็ยังอัพความเร็วฟื้นฟู cooldown rune skill นะครับ แล้วก็เวลาการล่า เน้นกด buff มือบ่อยๆ กลุ่มดาวที่ 8 อยู่นะครับ node ชาวนา เราอัพขยายเลือด แล้วก็ mana ไม่ถูกสักใหม่ แต่ว่าจะขยายความเสียหาย 3% เนาะ ตรงนี้อาจจะปรับได้นะ แต่ Nonnoi เน้นเลือดหน่อยละกัน ก็เลยอัพตามนี้นะครับ เลือดไม่ค่อยเยอะ ช่างตีเหล็กก็ลดความเสียหายกายภาพอีกแหละนะ แล้วก็ขยายเลือดนะครับ ก็ ตรงไปตรงมาตามนี้ ในกลุ่มดาวความชำนาญเนี่ย เราเลือกมาอัพที่โหนดรุ่งเช้านะครับ ได้ครอบงำเปลี่ยนมานานะ ต้องใช้เปลี่ยนมานานะครับ บิวนี้ใช้กลุ่มดาวคอนไม่ไหวนะ มานาไม่พอ แล้วก็ได้เอฟเฟกต์ยกระดับ แล้วก็ขอบเขตวงกว้าง ถัดไปก็ลูกเห็บเอาขยายความเสียหายจู่โจม แล้วก็ค่า cri 40 crit damage 20% นะ ได้เฉียบแหลม ได้พายุและกระแสน้ำนะ ก็จะทำให้ถึกขึ้นเหมือนกันเวลาที่เรายืนนิ่งๆนะครับ ดาวความชำนาญสุดท้ายเราอัพขยายความเสียหายจู่โจม 12% นี่ขยายความเสียหายวงกว้าง 10% นะครับ นี่ได้ขอบเขตวงกว้างนี่ได้อีก 20 นะ ก็จะทำให้ skill เรากว้างมากๆนะครับ ขยายความเร็วโจมตีเอาสักหน่อย หรือเพื่อนๆคนไหนจะเอามาเป็นดูดเลือดก็ได้นะ ถ้าขี้เกียจใส่ harmony นะครับ มาดูที่ของสวมใส่กันนิดนึงนะครับ skill นี้ลืมบอกไปต้องใช้อาวุธหนักหรือไม่ก็ขวานหรือไม้เท้า ผมว่าขวานน่าจะเหมาะที่สุดแหละ ด้วยค่าความแรงของมันนะ ตอนนี้เราใช้เป็นขวานเน้นค่า cri option เนี่ยก็เน้น crit damage ความเสียหายการโจมตีนะครับ ด้านบนก็ความเร็ว อาจจะเป็นแฟลชโจมตีหรือความเสียหายกายภาพก็ได้เนาะ อะไรประมาณนี้นะครับ จ้าอรุณสวัสดิ์จ้า อัดคลิปแป๊บหนึ่ง โอเคส่วนของอื่นๆก็ใส่ตาม ที่เพื่อนๆมีนะก็เน้น crit damage ความเร็วโจมตีนะความเสียหายระยะใกล้ นะครับ อะไรพวกนี้เนาะก็ลองไปปรับกันดู ไล่ให้ดูนิดนึงแล้วกันเนาะ หลักๆประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปลงแมปกันดีกว่านะ ก็บวก12นะครับ ถึงกดบัฟนิดนึงนะครับอย่าบัฟ ก็ด้วยว่า damage ถ้า damage 500 ล้าน ผมคิดว่ามันฟาร์มแบบสบายอยู่แล้วนะ skill นี้ก็เป็นอีก skill หนึ่งที่เก่งของมันเองอยู่แล้วนะครับ เนี่ยเราก็ตะขอมันก็จะดึงนะเราก็ไม่ต้อง เขาเรียกอะไรนะ ไปหามอนมากนะครับ เนี่ยตัวไกลๆเราดึงไม่ถึงนะ ตัวไกลๆมันก็อยู่สักขอบจอเลยนะครับ เนี่ยรวบมา ทูบรวบมาทูบ ก็ฟินๆดีนะ skill นี้ เพราะว่าเรียกว่าค้อนทุบ2ทีก็น่าจะเคลียร์มอน ได้แล้วนะครับ เผลอๆทีเดียวด้วยนะ แล้วข้อดีก็คือไอ้เจ้าตะขอเนี่ยเราจะสามารถเปลี่ยน เป็นพวก rune link drop ของได้นะครับ เพราะว่า damage ตะขอไม่ได้แรงอะไรมากแต่ว่าเผื่อ ไอ้ rune link ขอบเขตวงกว้างไว้นิดหนึ่งแล้วกันเนาะ ก็จะใส่ rune link drop essence drop เงิน drop อะไรอย่างเงี้ยได้สัก3ช่อง3ป่ะ4ช่อง3ช่อง3ช่องนะครับ หรือว่าต้องบอกว่า 3-4 ช่องสิ แล้วแต่ว่าจัดตัวรูนลิงก์ไว้ว่ามันทิศทางเป็นยังไงนะครับ โอเค สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังก็คือถ้า damage ไม่พอที่จะฆ่าเนี่ย มันจะเกิดลักษณะว่าดึงมาแล้วแล้วเราเดินไปหรือกลิ้งไปเนี่ย เราต้องเดินกลับมาตีมอนอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามอนที่ถูกดึงมาเนี่ย มันจะถูกคุ้มกันสถานะไม่ให้ถูกดึงได้อีก เป็นเวลา 4 วินาทีนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึง แต่ก็ตอนฟาร์มแบบมันก็ไม่ได้ซีเรียสมากนะ มอนมันไม่ต้องตายหมดทุกตัวก็ได้นะครับ เนี่ยเราอาจจะต้องเดินกลับมาเก็บ พวกมอน elite นิดนึง ประมาณนี้ เตรียมแบบประมาณ 3 นาที เพราะว่าติดไอ้เจ้านั่นด้วยอะไรนะ มีขอบเขตโกลาหลด้วยนะครับ ได้หินเลื่อนเคออสระดับตำนานมาเม็ดหนึ่งนะ ถัดไปในเรื่องของยันนะครับ ก็ยังใช้โบเลอัลกับฮามันนะ อันนี้ก็น่าจะเป็น skill ท้ายๆและสำหรับสายกายภาพตีใกล้นะครับ ที่ Nonnoi ย้ายมาลองเล่นเนาะ ก็ทำให้ 140 ทั้งคู่เพื่อ damage ที่ดีนะครับ เก็บตกอย่างอื่นมีไหม จะพูดถึงรูลิงนิดนึงก็ได้ รูลิงระยะใกล้นี่มันมีเยอะมากให้เลือกนะ เลือกใส่ได้ไม่หมดนะครับ ตัวที่ใช้กันบ่อยๆก็คือความตั้งใจคงทนนะครับ อันนี้ยิ่งเลือดเยอะนี่ขยายความเสียหายก็ยิ่งเยอะ แล้วก็ได้ความถึกด้วย อัปเกรดแรงยึดจับนี่ก็เห็นคนใช้กันอยู่บ้างนะ เพื่อนต้องลองไปตัดสินใจอีกทีนะครับ หรือถ้าจะเน้นถึกก็จะใช้วิญญาณนักสู้ก็ได้นะ บางคนก็ไปใช้ความมั่นใจนะ ถ้าเลือดไม่ค่อยลดอะไรอย่างเงี้ย ใช้อันนี้ก็จะได้ทั้งตีแรงตีเร็ว ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Nonnoi เกมมิ่งด้วยละกัน เอาละไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือ live stream หน้านะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ